สวัสดีทุกคน มือนี้เป็นมือที่น้องบอมและก็พ่อ ดีใจที่สุดเนาะในรอบหนึ่งเดือนเต็มเนาะเนาะ
อืม
ก็คือเป็นมือที่เราจะได้เก็บยางออกแล้ว เพราะว่าน้องแฟดคิดมายังบ่เคยได้เก็บยางเนาะทุกคน แต่มือนี้ก็สิได้ถึงเวลาเอายางออกเนาะเพิ่นก็มารับซื้อเอาอยู่กองพุ่นเลยอ่ากองสวนปีนี้สบายอยู่นึงเนาะพ่อเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นซื้อเอาอยู่เกอบ่ได้ไปส่งอยู่โรงงานแล้วเด้อทุกคน
อีพอยืนตรงก่อนเข้าลูกทุ่ง
แล้ววันนี้เราก็คือเกี่ยม
เอา
สัมภาระทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะกับกาแฟคุเนาะทุกคนเอาก็สิพา
ติด ติดตามต่อไป
สิพากันไปเก็บยางเนาะไปเบิ่งว่ายางของน้องแฟดสิได้หลายบ่เพราะว่าคิดมากะ เอาว่าหนึ่งเดือนเต็มกะ
บ่บ่ฮอดหนึ่งเดือนเขาคิดเขาคิดวันที่สิบ
ฟังก่อน เขาคิดทันวันที่อัน
สิบสิบสี่สิบสามสิบสี่
เออสิบสามสิบสี่แต่ว่าถามว่าหนึ่งเดือนเต็มของแต่ละคนเนาะที่บ่ได้เอายางออกเพราะว่าสุดแล้วนี่ฝนตกเนาะทุกคนฝนตกอะแท้
คน ตกหลาย
เอาว่า ขันขีดก็มีแต่ผู้ละได้แต่มึงมีดเนาะเนาะผู้บางคนก็ได้แต่สองมีดละโรงงานบ่ฮับซื้อเนาะแล้วสุดนี้ฮันละเพิ่นจึงมาฮับซื้อเอามื้อวันที่สามเก้าสามสิบเนาะ
อืม มันน้อย อืม
แล้วมาเบิ่งกันว่าน้องบอมน้องชูนี่สิได้หลายคือเพิ่นบ่เพราะว่าเฮาก็เป็นมีดแรกล็อตแรกของเฮาเนาะที่
เป็นวิกแรก
เอาติดตามต่อไปเก็บ
แม่นเป็นมีดแรกไป
ไปตอนนี้ก็จะไปเก็บยางก่อนนะพี่น้อง
ยาก่อน
มาเมื่อกี้นี่ก็เห็นไอ้อู่กำลังขายยางอยู่เนาะ
เบิ่งเพิ่นก็ยิ้มไปเปื่อยแล้วอย่างเพิ่นได้หลาย
เมื่อกี้นี่อันเขาจะคิดว่าพ่อจ้อยสิมาเก็บยางสวยจ้องรถอันอันนั้นยืนลมกับพี่พ่อถามว่าพ่อจ้อยสิไปเก็บสวยวันละหัวกัน
ไปทุกคนเฮาก็สิขึ้นไปเก็บเนาะมื้อนี้เฮาอันอันให้ไอ้อื้อมาเก็บช่วยเรามื้อนี้เนาะเพราะว่ายางออกหลายนะพี่น้อง
เพิ่นจนมามาเมื่อยนอนท่าแล้วนะ
ร้อน กว่าสิได้มาก็บ่แม่นง่ายเนาะเพราะว่าอันอยู่ข้างเหือนเพิ่นสูดเหือนเด้
เหือนน้องใต้เนาะ
เฮาก็ตักบาตรเอ็ดเวียกช่วยเพิ่นกว่าสิแล้วเนาะก็เป็นเวลาไปแล้วสิบเอ็ดโมงเนาะทุกคนบางคนซ้ำนี้เพิ่นเอาออกขายแล้วแต่ว่าของเฮานี่กำลังเริ่มเก็บเนาะ
ไปทุกคน
เฮาพากันมาฮอดสวนแล้วก็แบ่งหน้าที่กันเลยเนาะเอาคนละแถวละแถวเลย เฮาสิพากันไปเก็บถึงพุ่นลงมาเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าเฮาสิเก็บกองนี่ขึ้นไปก็คือเหนื่อย กว่าจะแล้วเนาะผู้ที่แบบเมื่อยๆแล้วเฮาก็เก็บกองนี่กันเลยว่าเอาไปซื้อเป่าเลยเนาะเก็บถึงเมื่อยๆก้อนแล้วสิไปลงไปกอง ไปทุกคน ตอนนี้แยกย้ายกันแล้วน้องบอมพ่อกับไอ้อึมก็เอาคนละแถวแล้วส่วนน้องยูก็สิเอาคนละแถวแล้วเนาะเก็บเก็บเก็บแล้ว แล้วเฮาก็สิให้อ่ะ สุดนี้ จะบ่ได้อันแก้ไปคือแต่ละเทื่อละเด้อทุกคนสุดนี้ฮันจะเฮาจะได้แบกไปไว้อยู่บ่อนที่รถเที่ยวได้เลยเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นหันเฮ็ดทางแปลงมาให้น้องแฟดจำสวนยางเลยเนาะมีแต่แบกลงไปแล้วก็สิลงห้องไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ถึงรถเลยเนาะ ติดกับรถเลยสบายอยู่อย่างนึงคือเฮาบ่ได้ขน เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ขนใส่อา หาบไปแล้วเนาะ คันเสิร์ตไปแล้วแล้วก็จะบ่ได้ดึงยางลงภูคือแต่ละเทื่อแล้วเนาะทุกคน ทุกคนก็สิได้ยินเสียงน้องยูหันใจฟืดเนาะเพราะว่าเลียนขึ้นมา โอ้ นี่แบ่งกันคนละหน้าที่เลยส่วนพ่อก็ไปอึมหันเอาเปเนาะน้องบอมกับน้องยูหันสิเอาคู่เนาะทุกคน
ไล่ครึ่งคู่นั่นนี่แหละกายครึ่งอย่างนี้แหละ
อันนี้ก็
ไล่กายครึ่งอย่างนี้
ขึ้นได้ขึ้นคิวหัว
เฉลี่ยอะไรมัน กายครึ่งกายครึ่ง เพื่อผูก
ยื้อเขาเบิ่งได้แม่เสลียเลยเช้านี้เช้านี้ว่าสิ
ตอนนี้เด็กกับนี้ อยากอยากเลี้ยงไล่นะ
ก็คือโอเคอยู่
อยากเลี้ยงไล่นะแนวคนมันมาคิดยางมันมากนะ
ตอน ตอนแรกก็ว่า
คิดยางก็ออกดี
ตอนแรกก็ว่าถ้าว่าฝนบ่ตกดีคือสิได้หลายมีดอยู่เนาะน้องบอมเนาะแต่ว่าฝนตกทุกคนเอ้ยช่วงนี้นะเดือนนี้นะตกเฮ็ดตกว่า
ตกตลอดเลยเนาะ
อืม
มาเด้อทุกคนเด้อ
คันสิคิดยางได้ก็คือคิดได้แต่ตอนแรงๆสินะแปดโมงปานนี้ฝนตกแล้ว
มาเด้อทุกคนเด้อมาเก็บยางนำกันเด้อ
มาเก็บยางช่วยน้องบอมไปเด้อ
มาเก็บยางช่วยสาวบอมด้วยนะคะ เก็บนะวะ เออมันบอกสบายใจดีเนาะ
นี่เนาะทุกคน แวบแรกเนาะสแวบมาอีกทีก็คือ พอหันก็สิเอาลงไปแล้ว ปีแรกเนาะทุกคนนี่ ก็เอาคนละแถวเนาะแถวปลายก็ได้ปีนึงละ <laughs>
เที่ยวไปจริงๆ
บุญนักว่าบ่เอาลงก่อนว่ะ
หอมแท้
ลง
หอมเนาะอย่างเนาะ
ใช่เอื้อมเนี่ย ก็ เอื้อมน่ะไล่ว่าบ่เมา
อย่างตี้ยังเคิงพุ่น
โอ้ของเจ้าของแถวแถวถึงหรือบ่อันนั้นนะ ให้เจ้าเก็บได้ครึ่งนึงจึงไปเอาน้ำเขา พอบ่นักบ่ นักแล้ววะนักแล้วพอ นักแล้วพอ ไป
พอสิเอาลงไปกองพุ่นเนาะ ไปพูนไปฮอดบอนสาเล้งที่เฮาเอามาพุ่นเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็เอาไปเป้ที่สามเนาะทุกคนไวขนาดเลย
ไปซิวๆเนาะ ระวังขนาดเด้อ
ซิวๆอันนี้เอา
คันเป็นฝนตกอันที่เฮาเฮาแบกอย่างนี้พี่แหละเออเอาเอาเอามวกมวกมวก
เอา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 
ขนาดว่า ทางเฮาเป็นทางผูสิเนาะลำเฮาย่างตลอดย่างตลอดแล้วเฮ็ดให้มันมื่น
ต้องระมัดระวังที่สุดแหละเอาลงภูแบบนี้นะส่วนยางผู้ใดที่มีอยู่ภู
บางเทื่อพระราชนี้ ดากนี้ทันกับต่อไม้ก็มี
คนขี้ทางนี่
ไอ้ทุกคนจะไปเก็บอย่างอีกก่อนเนาะคือว่ารู้สึกว่าเก็บอย่างง่ายเนาะสุดนี้เนาะ
ไม่เห็นมันบ่ติดโปะ
มันบ่ติดโปะเนาะ จิกออกจิกออกจิกออกเลยบ่ติดปกติเฮาจิกแล้วจะมาคอดคอดโปะอีกเนาะ ไป
นี่จะดึงดึงดึงแล้วก็แล้ว
เพิ่นไปฮอดเครื่องทางแล้วเฮายังบ่ไปจังนั้นเพิ่นมาเฮา
ป้าเพิ่นยางไว้ไหวเลยเนาะ
สุดนี้พ่อพ่ออันสุดนี้เฮาบ่ได้แบกอย่างนำเพิ่นเด้อเพราะว่าเฮาหันจ้างเพิ่นมาแบกเฮาสองคนเป็นคนเก็บเนาะ
ไหวขนาด
ให้เพิ่นแบกลงภูให้มันเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้ไกลคือแต่ละปีเลยเนาะเกื้อๆนึงนะ แต่ละปีมันเอาไกลแล้วก็เฮ็ดยากเพราะว่า
ก็เกิงนะแต่ว่ายางไปเห็นเมื่อยเติบ
อืม แต่ละปีเฮาได้เอาลงก็ได้ป้อนย่อนเสือกเนาะ
เฮาแต่ละปีหันเฮายังสิได้ลากได้ย่อนได้ย่อนลงภูอีกแต่ปีนี้หันแบกลงไปจำเลยจำรถเลย
อืม แม่น แบก ไปจำทางแล้วพ่อก็แก้ลงไปเลย ไปทุกคน เก็บยางหมดแล้ว เอาเกือบทำต้นยาง อายุปุ๊บ แตกบอก เที่ยวมีก็คือว่ามี มีมันบอก คือว่ามี มีโป๊ะหนึ่งอ่ะ คือว่ามีเนี่ยแล้วเอามาเปลี่ยนมา นี่ แตกอยู่จับแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ มีพวกที่เงินที่เวลาเที่ยวเยอะอยู่ แค่แค่น้อยๆเอาผ้าเสื้อซีกับอย่างก่อนเยอะๆฉันได้
เขียนน้อยๆมาจิ้มเคี้ยวหักมาจิ้มเคี้ยวได้เสยพี่น้อง
ค่อยๆจังว่าแค้นสิฮัก เดี๋ยวเขาตามดูมันได้
มันได้ขี้โม
ได้ ว้าต้นนี้ออกลายแฮะ มียางไผ่เป็นคือยางน้องบอมน้องยูเดี๋ยวบอกต้นออกน้อยก็ออกน้อยต้นออกลายก็ออกลาย
ต้นเดียวนี้
อันนี้ชื่อว่าเรายังขีดบ่เต็มที่นะคะถ้าขีดเต็มที่นี่เป็นมักบานเลยพี่น้อง เนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกฝนตกเราบ่ขีดไปเต็มที่ อยากให้ทุกคนเห็นมีทำอิฐกับอันตัวปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ
มีทำอิฐให้อยากหัวแท้วะ
ฮ่าโป้มือนี่แหละเนาะเขาเปิดนาเปิดนาทำเอ๊ะทำอิฐเลย เห็นไหม บางโป๊ะก็เป็นแนวนี้บางโป๊ะก็บ่เต็ม อืมสี่ก้อนหนึ่งเต็มคุ
บัดแถวได้หลายก็หลายให้หลายว่าได้บัดแถวบ่ได้หลายก็คือบ่ได้หลาย เพิ่นก็มาเอาเนาะ แวบเดียวนึงเพิ่นมาเฮาเก็บจนบ่ทัน ได้คุหนึ่ง
พี่พ่อจะเป่า
เจ้าบ่ไปเอาอยู่นั่นก่อนเอ้ย เฮาว่านี่
เออเจ้าไปเอาอีกเครื่องก่อน
มันคือเต็มโปะ
แถวทางพี่หันมันเตรียมมืดทางพี่นะ
แถวเครื่องกลางมันออกดี
บ่ถึงคือบ่มี
<laughs> แถวเทิงมันจะเป็น
มันเป็นช่วงก็บางบางเทื่อนี่อัน
แถวเทิงมันออกหลายหลายได้แถวพี่บ่ค่อยออก
เทื่อหน้านี้ เออ คันว่ากลางเครื่องออกแล้วเทิงกับท้ายจะบ่ออกคันว่าท้ายออกแล้วกลางเครื่องกับเทิงจะบ่ออกแบบนี้นะ
น้ำน้ำบ่ถึงที่ซั่น
มันน้ำมันคือจะมันแล่นไปแล่นมาเลย
น้ำไหลลงภูเพิ่นเบิด
มันออกกำลังกาย
ใกล้สิได้เต็มเป่าแล้วไว้อึม
เต็มเป่าป่ายแล้วนะสิฮอดช่องเป่านะ
เต็มเป่า
โอ้ พอมีแหงอยู่
ได้เครื่องหนึ่งช่องเป่า
มันคือติดกันนี้ ครับ
เนี่ย
เกือบจะไปนำผู้จองท้าย
ไปเป็นคือนะ
<laughs> ผู้จองท้ายเกือบไปนำเนาะ
ปกติพอดีพอดีเนาะคนมาเอาเนาะชุดนี้คือว่าอย่างเรือ กะลงกระเป๋าก่อน
ทุกคนตัดภาพมาอีกบาทเดียวคือตอนนี้เขาก็เก็บแล้วละเด้อเนาะ โอ้บอกบอกเลยว่า บ่ธรรมดาเนาะบึ้งมือของน้องยู มือเละๆดำๆมาจกยางขาวจั่วเลย
ขาวเลยบาดพร้อมนะ มึงไหม
มือมันคันมือผู้เดือบาดๆนี่มามาจกยางนี่แนะนำบ่มาเด้อทุกคนเปื่อย
มึงไหม บ่ มือ เฮาแช่น้ำแล้วบัดนี้ทึกน้ำกรดแล้วบัดนี้มันอัน เฮาคูดกระโปะเด้เข้าตอนนั้นเฮาเฮาเข้าคีดแล้วเข้า อันเก็บยางออกแล้วเก็บเอาบ่หมดยังให้มันติดโปะสินะทุกคนแล้วบัดนี้เฮามาซ่อมโปะเนาะ ซ่อมออกให้มันหมด ติดโปะมืด
นี่เนาะเก็บแต่ถึงมาแล้วแล้วเนาะทุกคนตั้งแต่ถึงพูน เมื่อกี้นี่เอ็ดซากเด็ดให้ทุกคนบึ้งเนาะทุกคนบ่ทันเห็นเนาะน้องยูบ่ได้ให้ทุกคนเห็นซากเด็ดเมื่อกี้เนี่ยไล่คุบก้อนยาง
เออ
<laughs> จนว่าบ่ทันไล่แต่หึงพุ่นนะโอ้
ดีแต่มันบ่กิ้งตกมาพี่เนาะ
ย บ่บอกดีแต่มันบ่เป็นอันก้อนอันนั้นดีแต่มันเป็นอัน
เออก็ อัน
มันคาเครือไม้เฮาตัดอยู่จังซี่นะคันว่ามันบ่คานี่แม่บางอันหันน่ะกิ่งมานะ
มาฮอดพี่แล้ว
จนว่า เสียได้บางอันสอบบ่เห็นนะ
เธอก็เธออีพ่อไปเก็บเอาทั้งเมืองเลย ตอนนั้นที่เฮาเอ็ด เป็นอันมักบานฮะเนาะ เบิ่งมันกิ้งลงป้าไปฮอดพุ่นเลย
โอ้ ผู้ดีเก็บยางแล้วฝนกำลังสิตกมาพุ่นเนาะบึ้งท้องฟ้าครึ้มมาแต่พุ่นฟ้ากะฮ้องอีก
บางตอนก็เสีย
อืม ไปเดี๋ยวเราไปบึ้งกันเนาะว่าเราสิได้ยางจักเป่าทุกคนลองถ่ายมาบึ้งเด้อว่าเราสิได้ยางจักเป่าระหว่างสี่ห้าหกสามอันนี้ลองเว้นมาบึ้งเนาะทุกคน
ไปเจ็ดเป๋า
ว่าสิได้ได้ซ้ำใดเนาะ
เจ็ดเป๋า
เอาไปซ่องเป่าก่อนบ่ะ
อืมไปเถอะ ไปส่ง
เอาไปเทื่อซ่องเป่าก่อน
ข้ามเที่ยวคุณเลยนี่
ทุกคนตอนนี้เราก็
ไม่ทราบอ่ะ
มาฮอดรถแล้วเด้อเนาะนี่ สบายคืออย่างหนึ่งน้องแฟดเนาะปีนี้อย่างน้องแฟดเก็บง่ายก็คือ แบกมาแต่กองแล้วก็เอามาเสื้อรถแบบนี้เลยเนาะแต่ละปีหันเราจะได้ลากเสื้อคันหาบลากลงมาเนาะอันนี้เพิ่นจกลงเฮอะแล้วก็สิได้ย้อนเสือกลงอยู่บ่นี้เนาะทุกคนนี่ที่พามาเบิ่งน้องแฟดก็หาแต่ฮู้ว่า อ่าเฮาย้อนเสือกลงนี่คิดว่ามันบ่ได้ว่าสั่นเลยทุกคนแท้จริงลงมามาเบิ่งอยู่เหิงทีละโอ้โห สั่นแท้สั่นว่ะพุ่นน่ะ นี่เนาะอันนี้ก็สิประมาณนี้เลยเพิ่นเฮ็ดจุดชมวิวเฮาขีดยางไว้เมื่อยๆแล้วมาเฮ็ดจุดจุดชมวิวอยู่นี่เนาะนี่ ไปเดี๋ยวเฮาก็สิเอายางไปขายอยู่บ่อนจุดที่เพิ่นเก็บซื้อเนาะทุกคน
รอดมาได้
ดีใจแฮงได้ห้าเป่าเนาะ
ลงขนาด
จะเอาซาเล้งแก้ไปเอา
เจาะว่ะก็
บ่มันปูด
มันแตกเองยาวเลยวะ
ที่เดินไปเจรถอยู่
นี่
กินไง
เอาไปโอ้ได้บ่ จะเอาไปประมาณสามเที่ยวเนาะเอาสองเป่านี้ไปก่อน เพราะว่ารถซาเล้งพอกี่น้อยโพด
ไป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 ลงไป
ตอนนี้ก็ฝนตกโอ้โหว่าแต่เก็บยางแล้วฝนแห้งขนาดทุกคนเบิ่งฝนทางบ้านน้องแฟดนะฝนให้ฝนว่า ดีแต่ว่าน้องแฟดเก็บยางแล้วเนาะจากนั้นคือเปียกหนาวหมดเลย
จะบริยิงน็อตเลยวะไม่
รถนี่ก็ได้เนาะเป็นอุปสรรคแห่ง <laughs> รถสู้รถสู้ชีวิตเนาะแต่เฮาดันสู้ชีวิตรถกลับ ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดแล้วเด้อเนาะคือเริ่มสิเอายางซังแล้วมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้จักโลโอ้โหแต่คือประเด็นตอนนี้ฝนตกเนาะ บางคนก็เอามาขายเนาะได้น้อยได้หลายเพิ่นก็รับซื้อหมดเนาะทุกคน
ตัด ขึ้นเอานะ
<laughs> ฝน ฝนเป็นอุปสรรคตอนนี้นะ ว่ามาอยู่ของพี่แม่
แต่ไปฮอดแล้วเอา ใส่
โอ้โหเออพอดี
วัด
พอดีเลยห้าห้าสิบหกโล
เป่านี้ได้ห้าสิบหกโลเนาะอู้ยฝน
ไปได้ ได้แล้ว
พอดี ห้าสิบห้าโล
ครับ ไม่ปีนเจ้าได้ จับมันเป็นต้นมันคือ
คนบ่ได้กันคนอยู่ก็ตัดเลย ห้าสิบเจ็ดโล
หลังจากเขาสั่งแล้วเนาะห้าเป่ากะเป่าหนึ่งมีเป่าหนึ่งห้าสิบหกโลแล้วก็สามเป่าห้าสิบเจ็ดโลหมดเนาะ
โอ้ยโดนแม่ได้อีกจ้ะ
นี่เพิ่นก็มารอห้าทับเงินเนาะทุกคน
ไล่ใส่ก่อน ไม่เดียว ไม่แจ็คโลของเจ้า สี่โล สี่โลอ่ะ
ฝนตกทุกคนเบิ่งเปียกหมด <laughs> ว่าจะมาขายยางเว็บสง่าราศีแต่สุดท้ายคือ <laughs> มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเขาได้จักร้อยเนาะ โลเท่าใดละเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ดพันสอง
สิบเอ็ดพันแปดร้อยเนาะ ฝนตกแค่เอาว่าทุกคนมึงไหม <laughs> มึงเมื่อก็เมื่อบ่ได้เนาะ ฝนแท้ฝนว่าบึ้ง อึ้งแต่ละคนแล้วก็บึ้งเหือนเอาป่าทะเล <laughs> กลับมาเหือนแล้วป่าทะเลโลด โอ้มาแห้งนะมือนี่นะป่าตกขึ้นแหละอู้เนาะ โอ้คุณนะ
นี่มาเบิ่งอันนี้นะแม่
บึ้งอันเด้อ
กินล้นเลยเนาะ เออก็จะได้ไปอาบน้ำ
คุณน่ะ พี่น้องป่านทะเลเลยพุ่นน่ะน้ำมานะป้อน้ำล่างเหือนน่ะ พุ่น
ลูกแล้ว
โอ้ อ้าวสิมาสเลยให้แม่ก็พอเนาะได้อยู่สามร้อยสิบแปดโลเด้อพี่น้อง
แปดโล
แปดโลอ่ะอ้าวตาลาย
โอ้ยันครับโอ้โหเด้อต้องกันเด้อยันฟ้าผ่าเด้อ
ทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาฮอดงานแล้วเนาะนี่คือ
อุ้ยหนาว โอ้ยหนาว
พลมกระแห้งแห้ง นี่ก็คือ อ่า บินที่เราได้เนาะได้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือประมาณนี้ นี่เงินก็ที่ได้อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ฟ้าวแม่
สามร้อยปลาย
ฟ้า
ฟ้าว
กิโลถึงสามล้านไปเลย
เนาะ เงินเราก็ที่ได้อยู่ประมาณนี้เบอร์ห้าพัน <laughs> เบอร์ห้าพันยังนะ เที่ยวดีใจแล้วเอาทุกคนอย่างออกแล้วน้องแพทย์ก็ที่ได้กลับอย่างนะพ่อแม่ก็ดีใจแหงเนาะ
โอ้ก็สามนิดเนี่ย
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเดินนอนเรื่องการฝนตกแหงถ้าไม่ได้ยินอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะเพราะว่า
อันนี้ก็ที่ได้ นะ อืม
ฝนตกแหงเนาะทุกคน
อันนี้น้องแฝดยังไฟคือจะค่าเทอม
เออ
ยังบ่พอซ้ำ
ยังบ่พอเนาะยังบ่พอค่าเทอมเรื่องนี้นะทุกคน
อ่า ค่าเทอมต้องได้สามล้านปลาย
ค่าเทอมน้องแฟด โอเคเนาะคลิปนี้น้องแฟดก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฟดเด้อเนาะ
คันว่าเก็บซาแห้งสีฝุ่นแห้งตอนนี้ยังบ่แล้วล่ะ
ผู้ดีผู้ดีเก็บแล้วแล้วก็ขายเนาะทุกคน
บายบาย
บายบาย
โอ้ยทันละแล้วเลยเดี๋ยวบ๊ายบายทุกคน
บายบายบาย
ตอนนี้แม่กระทู้กลางเหือนอยู่เนาะ อุตส่าห์ล้างเลยทุกคน